มามากันเต็มๆครับนะ ช็อตที่สามครับนะสำหรับมื้อนี้อัดกันเต็มๆครับนะมาเรียบร้อยครับนะเด็กหญิงพร้อมบุญนะครับนะ ออกพร้อมบุญกฐินพอดีครับนะแม่บุญโฮมเลยได้เด็กหญิงพร้อมบุญมาเลยครับเนาะ คือว่าโชคดีโชคหมานเพราะว่าเพิ่น เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นประสบอุบัติเหตุครับนะถูกส้นตกทั้งด้านหลังนะครับนะหงายท้องลงมาสูงอยู่ครับนะตัวหน้าพอไหวนะครับอยู่ปากนอกซึ่งSanMinifarmเห็นพอดีอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเพิ่นนะครับนะฟ้าวแล่นเป็นไหลออกแล้วก็งัวแม่ติ๊กมาส้นตามครับตัวหมูนะครับนะเพิ่นเกลียดแค้นกันนะครับนะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับนะก็กลับมาก็ได้ฉีดยาให้เพิ่นไป เนาะก็ถือว่าสุขภาพลูกแข็งแรงอยู่ครับแม่ก็คลอดถือว่าง่ายครับเนาะ นะลุกขึ้นได้ไปนะ ลุกขึ้นกินนมสักก่อนครับนะเดี๋ยวให้เพิ่นเลียให้เพิ่นแข็งจังนี้จังหน่อยครับนะก็เสร็จไปแน่ครับเนาะ ออกมาเสร็จไปแน่SanMinifarmก็ได้เนาะ ตอนแรกเพิ่นก็หายกันละแม่บุญโฮมครับนะนี่เพิ่นก็ไข้แน่แล้วครับเนาะ เรียกลูกเพิ่นสักก่อนครับเนาะอากาศหนาวๆครับเฝ้ามาสองคืนนะครับมื้อนี้ก็วันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดพฤศจิกายนนะครับนะ ถือว่า original นะครับนะตัวที่สองสำหรับเป็นงัวSanMinifarmเองครับนะ ตัวแรกก็เป็น สิบสามนะครับนะ จริงๆก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นหนูใหญ่นะครับนะ เหยียบบ่ ยังบ่ได้เหยียบครับ ส่วนน้ำแดงพวกน้ำแดงพวกเอ่อ น้ำแดงกับแมนนะครับของSanMinifarmพวกปิติกับแมนแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นลูกคอกครับเป็นลูกแม่ซื้อมานะครับนะเป็นลูก ลูกของ น้ำแดงแม่ของน้ำแดงก็เป็นน้ำตาลซึ่งติดมากับแม่อึ่งเผาครับนะซึ่งลูกอึ่งเผาก็ ที่เป็นลูกล่าสุดก็เป็นอ่าปิติก็เป็นลูก ลูกเพิ่นมาออกในคอกก็จริงครับนะ แต่ก็บ่แม่นลูกของลูกในคอกครับนี่คือลูกคอกจริงๆครับนะคือเกิดมาจาก อยู่ในคอกนี่เป็นสายพันธุ์ original เลยนะเป็น original สำหรับSanMinifarmนะครับนะถ้าอื่นจะว่าจังใดก็แล้วแต่ครับนะSanMinifarmคิดจังซี่นะครับนะ คิดว่าต้องเป็น แม่ที่เลี้ยงมาแม่นี่ก็เป็นตัวแรกซ้ำครับนะตัวแรก ตัวแรกที่ ออกในคอกนะครับเป็นบุญโฮมนะครับนะ พี่เพิ่นก็เป็นเจยครับนะที่ติดแม่มานะครับนะเป็นบุญโฮมซึ่งเป็นงัวของแม่นะครับนะSanMinifarmขอ ซื้อต่อเพิ่นมาครับนะแม่เพิ่นว่าตัวนี้เป็นเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ครับเพิ่นก็เลยให้ มูลวังให้ลูกชายมานะครับนะลูกชายก็เป็นคนเลี้ยงดูแลนะครับนะตัวนี้ก็นับเป็นตัวที่สองครับนะจากทวีทรัพย์นะครับนะ ทวีทรัพย์เป็นสิบสามเป็นตัวแรกครับนี่ตัวนี้เป็นน้องพร้อมบุญก็เป็นตัวที่สองนะครับนะ หรือว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ครับนะวัดกาง่ายครับนะเลี้ยงง่ายใหญ่ไวเด้อเนาะ ฟ้าวยางคักนี่ฟ้าวเว้าคลิปพุ่นแล้วเพิ่นนี่ไม่แดงเฮา นะ เราจะได้โอ้มีบุญพร้อมบุญนะครับ นะ เครื่องกลางพอดี นะได้พร้อมบุญมาแล้วครับนะ นี่แหละ ของที่เราจะมีติดคอกไว้ครับนะเป็นเนาะเป็นแนวต่อไปนะครับนะ มาเด้อมาอยู่นำกันเนาะ อยู่นำคอกSanMinifarmนี่เนาะ แม่เพิ่นก็อุ้ยคันคอคอเพิ่นคันครับ แม่เพิ่นก็ เชื่องครับเนี่ยเป็นงัวเชื่องครับงัว เอามาเลี้ยงออกก็เชื่องซึ่งทวีทรัพย์ก็บ่เชื่องปานใดครับแต่ว่าตัวนี้เชื่อง เชื่องกว่าหมู่นะตอนแรกนะครับนะ แล้วก็ ลุกขึ้นได้ไปลุกขึ้นได้ก็ไปกินนมเนาะลุกขึ้นได้ไปอึบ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 ให้เพิ่นยืนก่อนครับนะจะให้ไปกินนมครับนะ อึบลุกขึ้นได้ไปให้ไปกินนม เดี๋ยวมาเลียให้มันแห้งก่อนครับนะอากาศหนาวครับจริงๆก็อยากเอาไปตากแดดอยู่ดอก ทีมงานเขาเฝ้าดูแลนะครับออกมาสองมื้อครับนะ รุ่นอยู่มื้อนี้ก็ถ้าไปตัดหญ้าอยู่ครับนะเฝ้างัวมันภารกิจหลายครับทั้งตากข้าวทั้งผู้หนึ่งก็ไปสอบครับนะบ่มีคนอยู่เลยครับนะช่วงนี้ จำเป็นต้องเฝ้าเอาครับนะ มื้อสิได้ก็คือเฝ้าเอาครับนะ เฝ้าเอาก็ได้อยู่ครับสมพรอยู่ตอนแรกก็จังเพิ่นหายไปเขาไปไกลครับตอนนี้ไคแน่แล้วครับสำหรับแม่ เอ่อบุญโฮมครับก็อยู่ไกลได้อยู่ครับนะ ออกบ่ได้งัด งัดท่อนี่ครับนะติดติดคือเพิ่นเพิ่นบ่ดันออกนะมันก็เลย ไปดึงเพิ่นออกครับเพิ่นจึงไหลออกได้ครับนะมันก็แข็งแรงดีนะ เนาะ หมาน้อยของเราเนาะ เอ้า ก็น่าจะ ให้เพิ่นแข็งแล้วจะเอาขึ้นไปกินนมนะครับนะคลิปนี้ก็ สั้นซะเนาะ สามคลิปแล้วติดต่อกันครับในเบิ่งกันจุใจไปเลยครับเนาะคลิปนี้ก็ จะลำลากันไปก่อนครับนะต้องดูแลแล้วก็จะ เอาเพิ่นกินนมแล้วก็จะไปหาตัดหญ้า ไม่หมู่เพิ่นจักก่อนครับเนาะ ก็สิ ภารกิจก็สิสำนี้ซะก่อนมื้อนี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ